สบายดี สบายดีตอนเช้าทุกคนจ้า มื้อนี้อากาศหนาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เสียงก็เปลี่ยนเด้พี่น้อง บ่ค่อยสบาย เป็นหวัดพี่น้อง มื้อนี้สาวกื่มก็เป็นหวัด แต่ว่าก็มานั่งลมกับ FC ทุกคนเนาะ คิดฮอด FC ทุกคน ก็เลยมานั่งลมกัน โอ้ย
แต่ไม่ได้กินทุกวัน อาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่ง
เบิ่งคลิปนางบีอยู่พี่น้อง เพราะว่าสาวกื่มยังขายกาแฟนางบีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นตัวแทนให้นางบีอยู่ ตอนนี้ก็เสียดายเนาะที่ว่าเพิ่นไปชวนไปงานหมอลำ แต่ว่าก็บ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าคาติดเวียกเนาะ มื้อนี้จะเป็นงานหมอลำที่นางบีจัดขึ้นอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ แต่ว่าสาวกื่มก็บ่ได้ไป เพราะว่าอยู่นี่ก็ติดงานคริสต์มาส ก็เลยบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดภารกิจอยู่นี่เนาะ วันเสาร์เนาะพี่น้อง โอ้ เสียดายบ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ หนาวๆ พี่น้อง มื้อนี้หนาวแฮง แต่มื้อนี้เตรียมสิไปโบสถ์พี่น้อง งานคริสต์มาส <laughs> ที่บ้าน เป็นแม่งานจัดงานคริสต์มาสก็เลยบ่ได้ไป มื้อนี้สาวกื่มกะใส่เสื้อหนาหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ก็นั่งกินกาแฟมาพี่น้อง ตอนเช้า แซ่บ กินกับขนมเลยพี่น้อง มีหมู่ไลน์มาหาเนาะ วันเสาร์ชวนไปขอนแก่นว่าซั่น จักสิได้ไปบ่ได้ไป เพราะว่าสาวกื่มขายอาหารเสริมตั้งแต่ตอนก่อนโควิดพี่น้อง บัดนี้เขาให้ไปเอาเงินคืนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินแบบคล้ายเงินชดเชย ที่สาวกื่มต้องไปเที่ยวเกาหลี แต่ว่าพอดีโควิดมาพอดีก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวพี่น้อง ก็เลยเพิ่นให้ไปเอาเงินว่าซั่น ก็อาจจะไปเนาะพี่น้อง แต่ว่ารถขึ้นหลายแท้พี่น้อง โอ้ งามแฮงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เสื้อหนาๆ หนาวเนาะพี่น้องเนาะ อยากอวด อยากอวดสิ่งงามพี่น้อง สาวกื่มซื้อมายังบ่ได้ใส่จักเทื่อ ถ้าอยากหุ่นดีต้องเอากาแฟนางบีไปกินเลยพี่น้อง บ่ฮู้เจ้าของจ่อยขึ้นหรือตุ้ยลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าจะไปขอนแก่นพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ฮู้มื้อใดเนาะ ก็ฟังๆ ไป แต่ว่าก็สิไปอยู่ แล้วก็อยากไปเที่ยวเนาะพี่น้อง อากาศหนาวๆ บัดนี้ ประเทศไทยอยากไปเที่ยวเขาค้อก็คือสิงามเนาะพี่น้อง แบบอาจจะมีทะเลหมอกหรือว่าอีหยังก็ สาวกึ่มเป็นหวัดพี่น้อง อยากไปเที่ยวทะเลหมอกที่เขากำลังลงอยู่ คนหนึ่ง 2,500 พี่น้อง คนลาวนะ พาคนลาวไปเที่ยวทัวร์ของคนลาวพาไปเที่ยวเขาค้อพี่น้อง สาวกึ่มบ่แน่ใจว่ารวมเบิดหั้นบ่ ตัวให้เพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์ให้ว่า รวมค่าไกด์ ค่ากิน ค่าอยู่หยังนี่แหละพี่น้อง รวมเบิด 2,500 คือสิมาถืกแท้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถืกก็น่าไปอยู่พี่น้องเอ้ย น่าไปเนาะ เพราะว่าราคาก็บ่แพง หรือว่าเป็นนำค่าเงินมันอิหยังวะ มันคือสิได้พี่น้อง 2,500 2,500 ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าอิหยังอยู่ในหั้น ช่วงเนี้ยบ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปไสเนาะพี่น้อง จะไปแบบมีผู้ใหญ่ให้ไปก็ไป หรือว่าช่วงใดที่ว่าจะไปถ่ายเคสตู้ซิดอยู่ ว่าสิไปอยู่ก็ยังบ่ได้ไป เพราะว่าช่วงนี้ก็ขายเครื่องดีดีพี่น้อง ช่วงเทศกาลปีใหม่ ได้เงินโบนัส ได้เงินเดือนเนาะ ก็นั่งขายเครื่องแหน่ เอาเงินมาซ่อมรถเจ้าของ <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็หนาวเนาะพี่น้องเนาะ สาวกึ่ม ทีแรกสาวกึ่มว่าสิไปงานนางบีเนาะ เป็นงานนางบีจัดงานหมอลำ ซึ่งนางบีบ่ได้เก็บเงินค่าเข้า ได้ยินเพิ่นบอกว่า จะเฮ็ดกล่องบริจาคเงิน แล้วก็ถ้าผู้ใดไปเบิ่งงานคอนเสิร์ตหมอลำก็เอาเงินอันหยอดใส่ในกล่องบริจาคนั่นแหละ นางบีก็สิไปเฮ็ดศาลา ไปเฮ็ดโรงเรียนเนาะ แต่สาวกึ่มก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวกึ่มก็ติดภารกิจอยู่ลาวแหน่ ก็เลยเสียดายเนาะ น่าเสียดาย คันได้ไปนำเพิ่นก็เป็นการไปทำบุญเนาะ ไปงานหมอลำ แล้วก็งานเกี่ยวกับกินเลี้ยงปีใหม่หยังแหน่ รวมๆ กันหลายๆ อย่างหั้นแหละพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ไป เพราะว่ามื้อนี้ก็ติดงานเนาะ ติดงานหลายอย่างค่ะ ช่วงเทศกาลเนาะพี่น้อง เทศกาลคริสต์มาส ปีใหม่แหน่ รถก็ติดแหละพี่น้องเอ้ย ไปมายากเนาะ ก็คือแบบว่า ใจจริงก็อยากไปอยู่ แล้วก็น้าสาวก็ชวนไปงานคริสต์มาสอยู่โคราช เขาจัดเซ็นทรัลพี่น้อง โอ้ งานหลายแฮงพี่น้องเอ้ย จนจักสิแบบสิไปทางใดแหน่นะ คิดนะ คิดว่าจักสิไปทางใดแหน่ ปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่วง สาวกึ่มก็เป็นห่วงเป็นใย FC ทุกคน สิกลับบ้าน สิเลิก สิลางาน สิมาพักผ่อนเทศกาล ก็ขอให้ทุกคนขับรถด้วยความระมัดระวังเนาะ กะคะแนนมันง่วงนอนกะบ่ให้ขับรถเนาะ คือเมื่อคืนสาวกึ่มมาแต่งานคริสต์มาส กินยาแล้วก็อยากนอน อยากนอนพี่น้อง มืนตาจนบ่อยากขึ้น มืนตาจนบ่อยากขึ้น เป็นหวัด คล้ายๆ มีความเครียดแหละ ร่างกายเฮามันพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ นอนเที่ยงคืน 2 คืน นอนบ่หลับ ฮู้เมื่อมา ฮู้เมื่อมานอนบ่หลับ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาแบบ ร่างกายเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอแหละ เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัดแล้วก็เลยแบบว่า ก็คือแบบพี่น้องฮู้แหละแบบว่า คนเฮาต้องพักผ่อนให้หลายๆ เนาะ บ่ซั้นแล้วร่างกายเฮามันอ่อนเพลีย มันก็สิให้เฮาเจ็บป่วยได้ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ คันได้ผู้ใดสิกลับมาเฮือนมาซานมาจังหวัดเจ้าของกะพยายามเนาะพี่น้อง คันเมื่อยก็พักผ่อน บ่ให้ขับ แล้วก็ง่วงนอนแล้วก็พักผ่อน แวะอยู่ปั๊ม ปตท. หยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ขับดีที่สุด เพราะว่าอันตรายเนาะ สาวกึ่มเห็นเมื่อคืน สาวกึ่มขับรถมา แบบอยากนอน อยากนอนพี่น้องเอ้ย แต่ก็ใจก็หงุดหงิด บ่ค่อยดี แบบเฮาเป็นหวัด เฮาบ่สบายนะพี่น้อง ก็เป็นห่วง FC ทุกคนเด้อ ขอให้ FC ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยกลับบ้านปีใหม่นี้ ก็เป็นห่วงทุกคนเนาะ ขนาดสาวกึ่มเองก็ยังบ่ค่อยได้ไปไส บ่สบายแน่ แล้วก็เบิ่งงานใกล้ๆ ก็สิไปซอย มีซอยเหลือก็ไปอยู่พี่น้องเอ้ย ก็มีเอื้อยฮักให้ไปถามครอบครัวน้องน้ำผึ้งเนาะ เพิ่นก็สิซื้อเปิดบิสเนสน้อยๆ ให้เฮ็ดค้าขาย พอได้เลี้ยงชีพในครอบครัวเฮือนซานเนาะ น้องน้ำผึ้งเด็กกำพร้าก็เป็นตาอีตนนะพี่น้องเอ้ย แม่ตายปะอยู่นำพี่น้อง พี่น้อง นั่นแหละ ก็สาวกึ่มก็เป็นหวัด <laughs> มื้อนี้มานั่งกินกาแฟแล้วก็ลมกับ FC ไปนำ เบิ่งขนม ซิมเบิ่งดูแซ่บบ่ ยูทูบเบอร์ก็แชทมาเนาะพี่น้อง อากาศหนาวแฮง เมื่อคืนนี้ 18 องศา ขับรถมาน่ะ คนอยู่นอกกระบะรถหั้นจังเลยพี่น้อง <laughs> สาวกึ่มนั่งอยู่ในไคเนี่ย บ่หนาวปานใด คนที่อยู่นอกรถหั้นจังเลย อากาศหนาวแฮงเนาะ ปกติวันที่ 25 ทุกปีมันจะหนาวใส่คริสต์มาสพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่หนาวแปลว่าบ่แม่นคริสต์มาสแล้วเนาะ ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาของแต่ละปี อ้าย หนาว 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 มาพี่น้องมา เดี๋ยวสิไปเที่ยวเขาค้อประเทศไทย อยากไปเบิ่งเนาะ สาวกึ่มเคยไปตอนยามบ่แม่นยามหนาวเนาะ ไปตั้งแต่สมัยหลายปีก่อน ไปตั้งแต่ก่อนโควิดไปเที่ยว อยากไปช่วงบรรยากาศหนาวๆ สิแบบว่าไปฮับบรรยากาศ อากาศหนาวๆ อยากสัมผัสว่ามันเป็นจั่งใดนะพี่น้อง มันสิหนาวแฮงบ่นะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไข้อะ สิไปได้บ่เท่านั้นแหละ เป็นหวัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาหวัดไปติดคนอื่นนะ ลำบากอีกเนาะ นั่งกินกาแฟจนเย็นพี่น้อง เพิ่นสิเว้า เพิ่นนางสิเว้า เพิ่นนางสิกินจนเย็นบ่แหละมื้อนี้ แล้วก็สาวกึ่มก็ มีมื้อน่ะเนาะสาวกึ่มไปไทยมาเนาะ ไปไทยมาไปหับกระติกจาก FC ของสาวดาวเนาะ แล้วบัดนี้มี FC คนนึงผู้บ่าวที่แชทกับเพิ่นอยู่ทางแคนาดา เพิ่นก็ถามสาวกึ่มว่าอันยังก็สาวกึ่มมามีความรู้สึกบ่สบายใจเนาะเพราะเพิ่นว่าสาวกึ่มน่ะ เป็นผู้บ่าวของสาวดาวอยู่ไทยเนี่ยสาวกึ่มเลยโทรไปอธิบายเพิ่นว่าบ่แม่นผู้บ่าวเด้อเป็น FC เนาะเพิ่นก็คือ FC เพิ่นก็ FC เนาะแบบผู้บ่าวเพิ่นเข้าใจผิดน่ะนะอันนั้นก็ FC อยู่พี่น้องคือแบบว่า ทุกคนก็โทรลมกันเนาะแต่ว่าก็บ่ได้แม่นสิว่า บ่แม่นผู้บ่าวเนาะคนที่ผู้บ่าวคือจะต้องมาหมั้นมาแต่งจะเป็นสิทธิ์ของผู้นี้เนาะ แต่มื้อนั้นสาวกึ่มพาไปเอากระติกของ FC แหละเพิ่นก็เข้าใจผิดว่าสาวกึ่มน่ะพาไปหาผู้บ่าวไปเอาของผู้บ่าวหรือจะได้ก็บ่ฮู้ ก็ฝากถึงอ้ายเพิ่นอยู่แคนาดาเนาะถ้าเกิดเพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่คือว่าอย่าเข้าใจผิดสาวกึ่มเพราะว่าอันนั้นคือ FC เพิ่นก็เป็น FC เพิ่นก็ FC เนาะ ฉะนั้นคือว่าถ้าผู้ใดที่ว่าเป็นผู้บ่าวแท้หรือว่าเป็นจะมาเป็นแบบ คู่ฮักของเพิ่นก็ต้อง แม่นบ่พี่น้องก็ต้องแสดงชัดเจนแต่งคอเนาะออกสื่อทุกคนฮู้จังซี่ว่าสาวดาวเป็น บ่แม่นผู้สาวแล้วเนาะสมมุติว่ามาแต่งมาขอมาอีหยังเนาะมาดูโตเรียบร้อยมาแต่งมาขอจังเอิ้นว่า ผู้บ่าวหรือผู้สาวกันแท้ๆเนาะแบบคบหาดูใจกันแบบจริงจังแบบนั้นเขาจังโอเค มันก็สิเป็นการแบบว่าบ่เครียดกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ แบบ ยังแค่โทรคุยกันแชทกันแต่ว่าเฮากะเห็นบ่สบายใจพอเห็นบอกว่าโอ้เห็นสาวกึ่ม พาสาวดาวไปเอากระติกน้ำก้อนของ FC ผู้หนึ่ง และเห็นให้เพิ่นน่ะเข้าใจผิดและเพิ่นก็แบบว่า บ่โทรมาหาสาวดาวเนาะสาวกึ่มก็โทรไปเคลียร์กับเพิ่นว่าเป็นย้อนบ่นั่นเพิ่นก็บ่ได้เป็นย้อนสาวกึ่ม ก็ยังสิมาอยู่เพิ่นว่าสาวกึ่มก็ตกใจเบิดคิดว่าเอ้าไปเฮ็ดให้คนเขาผิดกันเข้าใจผิดกันได้นี่พี่น้องเนาะเฮาไปเอากระติกพาเพิ่นไปเอากระติกกับ FC ธรรมดาก็บ่ได้คิดหยังนะพี่น้องแต่พอเพิ่นเข้าใจผิดย้อนเฮาเฮาก็บ่สบายใจเนาะมื้อนั้นกับแบบว่า FC หลายๆคนที่เขาเข้าใจผิดเฮาว่าสาวกึ่มก็บ่อยากค่อยคุยนำเพิ่นว่า อันอิหยังก็ คันเว้านำสาวกึ่มก็มันมีแต่มาเว้าเรื่องเงินเอาสาวกึ่มงงก็เรื่องเว้าเรื่องเงินหยังสาวกึ่มบ่เข้าใจเลยพี่น้อง คือสาวกึ่มก็บ่ค่อยรับบ่ค่อยไผโทรมาสาวกึ่มก็คุยเนาะ ก็คุยทุกคนก็บ่แม่นสาวกึ่มขี้คุยได้พี่น้องก็เว้าถ้ามีเวียกใช้เฮาไปเฮาก็ไปเนาะ เฮาบ่ได้ขี้คุยในการที่จะลมกับ FC ถ้าเฮาว่างเฮาก็ลมเนาะแต่ส่วนในสาวกึ่มก็ ขายเครื่องออนไลน์แหน่ตอบแชทลูกค้าแหน่ กลับมาจากถ่ายคลิปเนาะแล้วก็มาขายกาแฟแพ็คเครื่องส่งลูกค้าทั่วประเทศเนาะเวลาไปก็ตอบแชทในมือถือในพี่น้องมือถือสาวกึ่มมี3เครื่องพู้นสาวกึ่มก็ค้าขายเป็นนำเนาะ แล้วก็ไปช่วยเหลือนำเพราะว่าเฮาก็ support ตัวเองบางเทื่อกับไม่มีผู้ใหญ่ support เฮาก็ดีใจถ้าบ่มีเฮาก็ต้อง support ตัวเองเป็นเงินตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยากให้เข้าใจ FC บางคนเพิ่นว่าสาวกึ่มน่ะบ่ค่อยอยากเว้านำเพิ่นว่าเอ้า สาวกึ่มบ่ได้ขี้คุยเด้พี่น้องก็โทรมาแชทมาได้เนาะ บ่มีปัญหา โทรมาโลด สิลมเบิดมื้อก็ลม เจ้ามีเวลาลมบ่เท่านั้นแหละ เขาจะเจ้าเฮ็ดเวียกคาเวียกเนาะ ข้อยก็เลยแบบว่าโอเค บางเทื่อก็บ่ค่อยอยากลมเพิ่นโดน เกรงใจ ย้านเพิ่นคาเวียก ย้านเพิ่นรำคาญเฮาเว้าหลาย ก็เลยแบบก็บ่ค่อยได้ลมกับ FC เนาะ ก็ขอโทษ FC หลายๆ ถ้า FC เข้าใจผิดก็แชทมาโทรมาโลด ยินดีจะลมนำเนาะ บ่ได้ว่าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเพิ่นสิว่า เอ้า สาวกึ่มจะได้แต่เงิน โอ้ สาวกึ่มบ่แม่นคนหน้าเงินปานนั้นเด้พี่น้อง ขนาดเพิ่นใช้เวียกไปช่วยเหลือทำบุญก็ยังไปเนาะพี่น้อง เงินมันก็บ่ได้สำคัญ คนเฮามันสำคัญที่ความที่ว่าคนโทรลมมาหาเฮา เข้าใจกับเฮาบ่ เพราะบางคนโทรมาเมาเหล้าลิ้นจนพันกัน จักสิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้อง เว้านำคนขี้เมา สาวกึ่มก็บ่อยากเว้าเนาะ ก็คืออยากให้เว้านำคนที่มีสติสตังค์นะพี่น้อง คนที่มี เวลาคุยกับเฮา คุยเป็นเวียกเป็นงาน คุยแบบเข้าใจ สาวกึ่มก็ฮับ สาวกึ่มก็บ่ได้ว่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็สาวกึ่มก็ขอโทษ FC หลายๆ เนาะ ถ้ามีเว้าผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เอา ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเสีย มื้อนี้ก็เดี๋ยวสิขอตัวไปโบสถ์ก่อนพี่น้อง อากาศหนาวๆ ฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลสุขภาพทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิเป็นไข้เป็นหนาวคือสาวกึ่มมาสิยากเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ใกล้ฮอดปีใหม่ สาวกึ่มก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ผู้ใดที่เฮ็ดการเฮ็ดงานขอให้ได้โบนัสหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนนั่นแหละ สาวกึ่มก็บ่มีโบนัสดอก เพราะสาวกึ่มก็บ่ได้เฮ็ดเวียกกับบริษัทหรืออิหยัง เพราะสาวกึ่มเฮ็ดได้ก็ได้ เฮ็ดค้าขายบ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะ เป็นงานของตัวเองหั้นนะพี่น้อง โอเค พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เว้าหลายพอสมควรแล้ว สาวกึ่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สาวกึ่มก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี